สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรย่างยืนและหญิงที่ิการแบรนด์แอมพัสเดอร์มาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยคู่หูมหัศจรรย์นะครับเวอร์แพนนะครับอะมิโนและเวอร์แพนไคโตซานสูตรออลิโกแซคคายลใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดิน ตราหญิงเกษตรวันนี้เราอยู่กันที่บ้านวังหินตำบลวังตโนดอำเภอนายแย่อามจังหวัดจันทบ,บรุรีที่นี่เจ้าของสวนครับอายุน้อยร้อยล้านก็ว่าได้เพราะเขานั้นรับกิจการมาจากคุณพ่อคุณพ่อนั้นเมื่อก่อนนี้เขาปลูกเงาะร่วมกับทุเรียนในพื้นที่ของเขาเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามีต้นทุเรียนอยู่กับเงาะพอเอาเงาะออกต้นทุเรียนก็โสมเขาบอกว่าคุณพ่อก็ใช้คู่หูมัศจรรย์มาตั้แต,แต่นั้นนะครับเป็นระยะเวลา6ปีพอเขาเข้ามาดูแลระยะหลังปรากฏว่าโอ้โห ถูกใจกับคู่หูมหัศจรรย์มากพอมาถึงเวลาที่เป็นสูตรนวัตรกรรมใหม่สูตรใหม่เขาบอกว่าโอ้โหยิ่งทําให้เห็นว่ามันเกิดการติดดอกออกผลอย่างงดงามเขาบอกว่าปีนี้นะครับทุเรียนอายุ10ปีของเขา200กว่าต้นไม่แน่นะครับถึง30กว่าตันเป็นอย่างน้อยเป็นอย่างไรครับมาพบกับเจ้าของสวนนะครับและหญิงที่ติการครับแบรนด์แอมบบสเดอร์สวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีค่ะครับผมฐานะเจ้า,า,จาของสวนช่วยบอกชื่อเสียงเรื่งนามด้วยครับครับผม ได้โชว์เสรผลิตครับเพชรครับโอ้เพชรคือชื่อเล่นครับผมขออนุญ,ญาตเรียกว่าพี่เพชรนะคะวันนี้หญิงที่ิการพามาชมสวนของคุณเพชรนะคะอ,ะอยากจะถามคุณเพชรนะคะว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะเราก็ได้ใช้คู่หูมาจ,จั์สูตรดั้งเดิมอยู่แล้วแล้วก็มาใช้สูตรใหม่เนี่ยได้ประมาณสักกี่เดือนได้แล้วคะก็ประมาณ3เดือนครับประมาณตั้งแต่เดือนธันวาครับแล้วหลังจากที่ได้ใช้สูตรใหม่ของเรานะคะความเปลี่ยนแปลงที่พี่เพชรเนี่ยมองเห็นในทุกๆมิติเป็นอย่างไรบ้างคะ ก็ดีขึ้นครับออกดอกดีขึ้นก็ใบก็โอเคดีดีกว่าเดิมดีกว่าเดิมในทุกๆด้านเลยนะคะคือพูดน้อยต่อยหนักคคนหนุ่มรู้ไหมอย่างนี้ครับเพราะว่าสิ่งสําคัญน่ะตอนนั้นผมขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึงครับพี่เพชรตอนที่เห็นว่าที่นี่เคยปลูกอะไรมาก่อนและทําอย่างไรตอนที่คุณพ่อเขาก่อนจะส่งม่อไปเราหนะครับพี่เพชรครับก็เคยปลูกเงาะมาก่อนครับแล้วก็มันจะอยู่คู่กับตุเรียนครับปลูกแซมกันมาครับปลูกตุเรียนจะปลูกแซมเงาะครับครับ และหลังจากที่เงาะมันราคาไม่ดีเลยยังไงครับถึงเอาเงาะออกเหลือแต่ทุเรียนไว้ก็ไม่ได้ราคาไม่ดีแต่ทุเรียนราคาดีกว่าครับก็หมายความว่าสิ่งสําคัญอะไรดีกว่าเอานั้นไว้ส่วนที่มันยุ่งยากวุ่นวายก็ออกไปพอเอางาะออกไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับต้นทุเรียนของเราครับมันก็โรมครับโรมขึ้นโสมมากครับ แล้วคุณพ่อเขาไปรู้จักคู่หูมหัศจรรย์ตอนนั้นได้อย่างไรครับก็มีพี่สาวเขาใช้อยู่ครับแล้วก็นํามาใช้ครับก็สืบทอดกันมาบอกต่อกันมาว่ามันใช้แล้วเกิดการที่เรียกว่าเปลี่ยนแปลงนะครับตอนนั้นที่ว่าต้นโสมคือใบมันเป็นลักษณะที่เรีย่เขาเห็นได้ชัดถึงความโสมอย่างไรครับมันโสมคือเงาะมันปกมันคุมทุเรียนอยู่มันทุเรียนต้องการแสงพอเอาออกปั๊บมันก็มันก็ไม่ดีขึ้นครับเพราะว่ามันโสมยังยังโสมอยู่ครับ คือถึงเต่เอาเงาะออกไปแล้วซึ่งมันบังทุเรียนอยู่ทุเรียนไม่ได้รับแสงสุดท้ายแล้วความสูมก็ไม่ได้ดีขึ้นนะครับก็มาใช้ผลิตภัณฑ์ที่สามารถมาช่วยปรับปรุงฟื้นฟูได้ตอนนั้นคุณพ่อก็ใช้มาก่อนคุณแพทย์ได้มารับจากคุณพ่อเมื่อไหร่ครับประมาณ4ปีครับสปีหปีแล้วสปีหปีนะครับตอนนั้นก็เรียนอยู่ใช่ระหว่างเรียนอยู่พอรับมาเราก็มาใช้ตามที่คุณพ่อบอกไว้ใช่ครับและเห็นการพัฒนาของมันในเรื่องของผลผลิตเพิ่มขึ้นไหมครับผลผลิตดีขึ้นครับแล้วก็การเติบโตม ก็เรียกว่าอัตราของผลผลิตมีการเพิ่มขึ้นทุกปีใช่ครับหมายความว่าการที่ใบดีขึ้นเนี่ยเราเห็นด้วยความรู้สึกนี้คือมันเช่นว่าใบมันเขียวมันหรือว่ามันตั้งขึ้นหรือมันยังไงครับพี่เพชรช่วยอธิบายครับมันดอกขึ้นครับใบมันเยอะเยอะขึ้น ดกขึ้นแล้วก็มันใบมันก็จะเขียวใหญ่เขียวใหญ่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับความสมบูรณ์ก็คือว่าธาตุอาหารเต็มถูกไหมครับในส่วนนี้เราปลูกกี่ปีบ้างครับอย่างในสายพันธุ์ต่างๆนี้พี่เพชรช่วยบอกผมสักนิดนะครับมีตั้งแต่5ปีไปจนถึง20กว่าปีปรปครับยีกว่าปีมีรวมกันหมดแต่ที่เยอะสุดคืออายุประมาณสิปีสิปีนี่ประมาณกี่ร้อยต้นครับประมาณ200กว่าประมาณ250ต้น250ต้นโอ้โหก็ถือว่า10ปีเป็นส่วนใหญ่หัวใจสําคัญของแปลงนี้ถูกไหมครับครับแต่พี่เพชรทำหลายแปลงอยู่หมนกััครบ เขาทุกแปลงก็ใช้แบบเดียวกันเหมือนนกััครบ๋อ oh, นี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาทั้งลูกผลผลิตก็มีอัตราส่วนที่เพิ่มขึ้นนะครับ <Okay. S 1> ปีนี้น้องหญิงได้ถามไปแล้ว <Okay. S 1> นะครับว่าได้มาปรับเปลี่ยนสูตรใหม่นะครับโดย3ามเกลือเวอรแพสูตรใหม่นียซึ่งมันใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจเนี่ยในฐานะที่เราใช้สูตรใหม่นีย ตอนนั้นเอามาทําเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับใช้ทุกอย่างเลยครับทั้งใบแล้วก็กิ่งครับแล้วก็พ่นกิ่งในการออกดอกครับใช้ทุกอย่างอ๋อเรียกว่าพ่นใต้ท้องกิ่งเพื่อการออกดอกด้วยแล้วดอกมันเป็นยังไงบ้างครับดอกก็ดีขึ้นนะโอเคมันก็ออกดีออกดีครับหนาแน่นขึ้นหนาแน่นขึ้นครับผมเนื่องด้วยความหนาแน่นของมันเนี่ยถ้าเราดูโดยสายตาในขนาดนี้นะครับความสมบูรณ์เนี่ยเราให้ความสมบูรณ์เนี่ยถ้าเต็มร้อยเนี่ยพี่เพชรให้ความสมบูรณ์ของสวนเรากี่เปอร์เซ็นต์ครับประมาณ9 0ได้ครับโอ้โห ถือว่าก็เข้าไปอยู่ระดับที่เรียกกันว่าเกือบสูงเลยคีดว่นะครับรเกือบที่เรียกกันว่าเต็มใจของพี่เพชรเลยนะครับแล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้ครับพี่เพชรครับผลผลิตที่เรามองเห็นในขนาดนี้มันจะไปออกในเดือนไหนตอนนี้เราสัมภาษณ์กันอยู่ปลายเดือนกุมภานะครับผลผลิตของเราที่เราเห็นขนาดนี้มันจะไปเก็บเกี่ยวในเดือนไหนครับประมาณเมษาได้ <passieren. S 1> ประมาณเมษาหกแปดครับต้น,ต,นต้นเดือนอันนี้ก็ต้องอยู่ที่สภาพอากาศว่ามันจะแบบไหนแบบไหนด้วยครับแต่ว่าในเดือนเมษานีแน่นอน มีการ,รเก็บเกี่ยวประมาณเมษาครับถ้าเราไว้อย่างนี้เรามีอาหารที่สมบูรณ์อย่างนี้พี่เพชรจะไว้ซักต้นหนึ่งเนี่ยอายุ10ปีเนี่ยเราปกติเราจะไว้สักกี่ลูกกี่ผลกันครับอย่างต้นนี้ก็ประมาณ1 0ปีก็ประมาณ40ลูกครับต้นนี้40ลูกนะครับต่อต้นครับแล้วโดยถ้าน้ําหนักที่พี่เพชรเคยทําได้เนี่ยต่อผลเนี่ยมันสักน้าหนักเท่าไหร่ต่อผลครับก็ปกติก็3-4โลครับสาโลต่อผลนี่มี200กว่าต้นอายุ10ปี พี่เพชบอกว่าด้วยมั่นใจในนวัตกรรมใหม่นะครับสูตรใหม่3ามกลเวอร์แพนพี่เพชบอกว่า40ผลเป็นอย่างต่ําแล้วที่สําคัญครับเขาบอกว่า3าสี่โลมาตรฐานนะครับสองกว่าต้นลองคูณคูณดูสิครับโอ้โหถ้านับเล่นเล่นนะคะหญิงว่าน่าจะได้ถึง32ตัน,นะคะ่ะโดยอ,อันนี้โดยคร่าวๆนะครับค่ะน้องหญิงถ้าโดยน้องหญิงที่เดินทางมาเนี่ยเป็นเบนแอฟเดอร์ไปหลายสวนไปเห็นหลายสวนในความรู้สึกน้องหญิงเนี่ยอยากจะบอกเขายังไงว่าสวนเนี่ย มันแตกต่างหรือมันเพิ่มเติมยังไงน้องหญิงองบอกสิครับถ้าในส่วนตัวของหญิงนะคะมีโอกาสได้เดินทางไปดูสวนหลายๆที่นะคะแล้วก็รวมถึงที่นี่ด้วยนะคะส่วนของพี่เพชรนะคะค ทำให้หญิงเนี่ยยิ่งมีความรู้สึกมั่นใจในศักยภาพของคู่หูมัสจันรนะคะว่าสามารถทําให้ส่วนที่เสื่อมโทรมนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดอกใบหรือว่าการติดผลนะคะมีมากขึ้นหญิงอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้บอกความมั่นใจทั้งหมดได้แต่ให้ดูจากต้นไม้ของเรา<ฮ>นะคะว่าวันนี้มันออกผลออกดอกงอกงามและเพิ่มกําไรให้กับเกษตรกรได้มากแค่ไหนวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เพชรด,ด้วยนะคะที่มาการันตีในจุดนี้เพิ่มเติมความมั่นใจของเราเข้าไปอีกค่ะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยที่เรามาเน้นใช้คู่มาจัดจานเนี่ยนะคะมันช่วยลดต้นทุนได้มากน้อยแค่ไหนในการทาสวนของเราคะก็ลดไปได้เยอะครับสมมติว่าแต่ก่อนเนี่ยเราใช้ต้นทุนทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นแล้วตอนนี้ล่ะคะเหลือเท่าไหร่คะก็ประมาณลดไปเป็นครึ่งครับลดไปโอ้โหเมื่อกี้หญิงถามว่าถ้าเราเคยใช้ทุนเป็น100ร้อยแล้วตอนนี้เหลือเท่าไหร่พี่เพชรบอกว่าเหลือครึ่งหนึ่งก็ประมาณ50เพราะฉะนั้นในส่วนที่มันถูกลง50นั่นคือกําไรเงินเข้ากระเป๋าพี่เพชรถูกต้องไี่ธรรมดานะที่เป็นคนหนุ่มรุ่งใหม่ครับพ ถามอีกนิดเดียวสูตรใหม่เนี่ยวิธีการใช้ของพี่เพชรเนี่ยในอัตราส่วนในการใช้หรืออะไรก็ตามทีพี่เพชรเล่าวิธีการใช้ให้ผมฟังนิดหนึ่งเถอะครับว่ามันใช้ง่ายอย่างไรนะครับแล้วมันเห็นผลไวอย่างไรเล่าให้พี่น้องของผมได้ฟังด้วยเถอะครับก็ใช้ง่ายครับละลายน้ําง่ายผสมน้ําง่ายแบบใหม่ก็เข้าได้กับยาทุกอย่างมไม่ไม่จับตัวเป็นตะกอนพี่เพชรก็บอกนะครับวิธีการใช้ง่ายนะครับแล้วก็เข้าได้กับสารตัวอื่นที่มาเป็นเรื่องของการกําจัดศัตรูพืชพี่เพชรครับ อยากให้พี่เพชรเนี่ยนะครับได้สร้างความมั่นใจให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาทําสวนแทนคุณพ่อคุณแม่บางคนเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหสวนทุเรียนเนี่ยมันทํายากมันทําแล้วลําบากบางทีต่อเดือนเนี่ยพ่นอะไรไม่รู้จํากันไม่ได้เอามาเรียงกันนี่เต็มหน้าไปหมดอันไหนหยิบใส่ก่อนอันไหนหยิบใส่หลังนะครับางทีงงพี่เพชรสร้างความมั่นใจให้กับคนหนุ่มรุ่นใหม่ในการทําสวนทุเรียนด้วยครับก็ต้องลองใช้ครับก็ผมลองแล้วมันโอเคก็อยากลองใช้ถึงจะรู้ครับไม่ได้ใช้ยากอย่างที่คิดครับ ถ้ามีคู่หูมหัศจรรย์ที่ช่วยดูแลง่ายๆใช่ไหมคะพี่เพชรไม่ต้องยุ่งยากเลยนะคะรวมถึงประหยัดต้นทุนด้วยนอกจากคู่หูมหัศจรรย์แล้วนะคะมีกรดอะมิโนโลแล้วก็ไคโตซานเนาะนะคะพี่เพชรได้ลองใช้สารปรับปรุงดินตาหญิงเกษตรบ้างหรือยังคะก็ลองใช้มาบ้างครับ ะะงั้นต่อไปนะคะรับรองว่าจะช่วยลดต้นทุนมากกว่านี้อีกค่ะถ้าใช้เป็น3มเกลเวอร์แพนนะคะก็รวมไปถึงหญิงเกษตรด้วยนะคะยังไงฝากกับพี่เพชรรวมถึงทุกท่านที่ทาสวนอยู่ด้วยนะคะครับพี่เพชรครับถ้าพี่เพชรจะให้ความรู้สึกในเวลานี้กับคนรุ่นใหม่ที่เขามีพลังใจอยากจะทำเนี่ยอยากจะย้ําตรงไหนครับว่าคนรุ่นใหม่มีทางเลือกอย่างไรช่วยบอกอีกทีนะครับก็อยากให้ลองใช้ครับของมันต้องลองอยู่แล้วถ,ถ้าลองแล้วจะเห็นผลครับเห็นผลแล้วก็จะ โอเคกับมันเองครับนี่คือความย้าเตือนของพี่เพชรครับที่อยากจะให้คนรุ่นใหม่ครับสองครั้งถามสองครั้งตอบเหมือนเดิมสองครั้งให้ลองใช้ ให้ลองใช้เป็นพลังใจให้กับการเกษตรที่สําคัญครับน้องหญิงครับของดีๆอย่างนี้ของดีๆอย่างนี้ตอนนี้นะคะมีของลอกเลียนแบบนะคะคต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเราใช้ของที่ไม่ได้คุณภาพหรือว่ามาตรฐานต่ํานะคะก็จะไม่ได้ผลเหมือนอย่างกับส่วนของพี่เพชรอย่างนี้แหละคะ่ะเพราะฉะนั้นค่ะถ้าคุณอยากได้ของแท้ของดีนะคะแนะนําเลยนะคะต้องมีหญิงที่ีการมาการันตีไม่ว่าจะเป็นคู่หูมาชจันนะคะหรือว่าจะเป็น3ามเกลอเวอแพนนะคะรับรองนะคะว่าผล,ผลผลิตดีแน่นอนค่ะครับ พลังใจของนักการเกษตรโดยเฉพาะคนหนุ่มรุ่นใหม่ครับที่เข้ามาทําสวนทุเรียนต่อจากบรรพบุรุษน,นะครับต่อจากคุณพ่อคุณแม่หลายคนครับกังวลใจเรื่องผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาหนึ่งในนั้นครับพี่เพชรได้มาขีดเส้นใต้ของความรู้สึกของคนรุ่นใหม่ว่าสิ่งที่ใช้ต้องลองทําเพราะคนรุ่นใหม่ครับเขาทําเขารู้ด้วยตัวเองแล้วเขาจะใช้ต่อเนื่องไม่มีใครไปบอกเขาได้ไม่มีใครไปดึงนะครับหันเหความสนใจของเขาได้เขาสนใจอะไรเขาจะทําสิ่งนั้นอย่างสม่ําเสมอและต่อเนื่องความต่อเนื่องครับ เป็นสิ่งสําคัญของหน้าการเกษตรเพราะนั่นคือความยั่งยืนทางการเกษตร